อ้าวกราบสวัสดีครับพบกับผมดำแล้วนะครับ วันนี้จะพูด ประเด็นเสี่ยโป้กับเก่งเมืองมินอีกแล้วครับ เมื่อสองสองสามชั่วโมงที่ผ่านมาเก่งเมืองมินได้ไม่ไม่กงเมืองมินครับ ได้แพร่วิดีโอสดผ่านผ่านเฟซบุ๊กนะครับเขาได้พูดเกี่ยวกับเรื่องไอ เรื่องชกครับชกกับเสี่ยโป้ครับ แล้วที่เขาไม่ได้ไปวางมัดจำเนี่ยเพราะเขาไม่รู้ครับไปวางมัดจำที่ไหนกับใคร ออมน้อยหรือไม่เขาก็ยังไม่ทราบครับว่า ว่าไปวางที่ไหนแต่เขานัดชกกันวันที่แปดนะครับ ซึ่งวันที่แปดมันคือ วันนั้นนี่ครับเป็นวันพระหรือวันอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ วันอาสาบูชาครับ ซึ่ง เก่งกงเมืองมินได้พูดว่ามันเป็นวันที่เขาไม่ไม่เล่นพนันกันครับ ไม่เล่นพนันไม่ชกมวยไม่อะไรกันครับ ซึ่งเขาได้พูดอย่างนี้นะครับเมื่อตอนเขาโพสต์แพร่วิดีโอสดนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นวันเป็นวันพระใหญ่อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แล้วเขาอาจจะไม่เล่นกันพนันกันไม่เล่นอะไรกันนะครับ หรือว่าต่อยกันนะเขาอาจจะไม่มีต่อยก็ได้เพื่อ เพราะเผื่ออาจ เขาอาจจะเลื่อนนัดครับ เลื่อนไปต่อยวันที่เก้าก็ได้นะถัดไปอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้นะครับ แต่โกงเมืองมินได้ พูดว่าการต่อยอ่ะ มันต้องมีกฎกติกาตามมาตรฐานครับ ไม่ใช่ไปต่อยออกสื่อออกถ่ายทอดสดแต่ไปต่อย ไม่มีกฎไม่อะไรไม่ได้เถื่อนมันเถื่อนไม่ได้นะครับเพราะคนชม เป็นล้านคนครับออกทีวีครับถ้าต่อยอย่างนั้น เขาไม่สามารถให้ถ่ายทอดสดออกได้ครับ ซึ่งต่อยต้องมีกฎกติกาใส่นวมใส่อะไรตามมาตรฐานของของมวยครับของมวยไทยครับแต่ถ้าต่อยอย่างนั้นเขาไม่สามารถให้ออก ทีวีได้ครับ ซึ่งมันก็เป็นกฎของเขานะครับของกีฬามวยครับ แต่ถ้าจะออกช่องสามก็ก็ต้องทำตามกฎเขาครับ จะไปต่อยเลือดสาดอย่างนั้นไม่ใช่นะครับไม่มีนวมไม่มีกฎไม่อะไรอย่างนี้เขาไม่ให้ต่อยกันนะครับ ต่อยได้ครับแต่เขาไม่ให้ออกสื่อไม่ให้ออกทีวีครับ แต่มันก็ แต่มันก็ต้อง ตามกฎนะครับแต่ถ้าตามกฎอย่างเงี้ยผม เห็นเขาบอกว่าชกสามยกพักสองนาทีอะไรเห็นเขาบอกครับ แต่ถ้าอย่างนี้ เสี่ยโป้อาจจะเสียเปรียบนะครับ อาจจะเสียเปรียบกงเมืองมินนะครับเพราะตามกฎกติกาทุกอย่างเพราะเสี่ยโป้เขา ก็เก่งมวยครับ ต่อยแบบไม่ออกสื่อก็ไม่ออกทีวีก็ได้ครับแต่มันต้อง เป็นมวยอันนั้นมวยกงอะไรเห็นเขาบอกเป็นมวยกงครับ ครับสื่อ กงเมืองมินออกมาพูดแล้วบอกต่อยแน่ครับ ไม่ต้องห่วงครับรับคำท้าเสี่ยโป้แน่ เสี่ยโป้รับคำท้าครับ แต่ต่อยต้องมีกฎกติกามาตรฐานของมวยไทยนะครับไม่งั้น ไม่สามารถ ถ่ายทอดสดออกช่องทางทางช่องสามได้ครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ